เย้
เย้
วันนี้นะคะก็มาตามคำขอนะคะ
อืม
เอ็ม วี พลูโต
ใช่แล้ว
ของน้ำตาลฟิล์มนั่นเอง
ใช่
แล้วพี่เห็นแฟนคลับพิมพ์ถ้าพี่จำไม่ผิดนะในคอมเมนต์เขาบอกว่าเรื่องนี้แบบว่าลงทุนให้น้ำตาลฟิล์มร้องห้าเพลงอะ
อืม อือฮึ ห้าเพลงเลยเหรอพี่
เออพี่เห็นในคอมเมนต์นะถ้านะจำผิดขอโทษนะมาแก้ข่าวได้ถ้าพี่อ่านแบบไม่ผิดนะ
โอ้โหย
คือถ้าทำจริงนี่โคตรลงทุนจริง
อืม
เพลงประกอบห้าเพลงเลยคือใช้นักแสดงร้องไปเลยแบบจุกๆอะแต่งั้นเราไปดูกันค่อยคุยนะคะทุก
ถูก อืม เอ้ยแต่พี่อย่าลืม
อ๋อลืม <laughs> เนี่ยเช้าอยู่ไง
ก่อนไปรีบไง
ใช
ก็อยากก่อ่นไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเรานะคะไปไปงั้นเราไปดู
ใช่ ไปดีกว่า พลูโต
ไปค่ะ
อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รับรู้ด้วยใจเธอโคจร
อ๋ออันนี้เหมือนมี เหมือนเราได้ยินกันแล้วเนาะ
ใช
อยู่ที่ใดแต่ยังคิดถึงทุก
่ โอ้โหชุดคือ
สวยมาก
นาทีเพราะคำว่ารักใช่ไหมดึงดูดใจให้เราขยับเข้าใกล้กันถึงจะเป็นดาวพลูโตก็ไม่ได้ไกลเท่าไร
สวยมาก แต่เสียงของคนนี้ก็คือเหมาะกับร้องเพลงอยู่แล้ว
เนาะ
เออเพลงที่แล้วที่เราร้องก็เพอ
พื้นที่ทั้งหมดในหัวใจของฉัน
นี่จ้องจะ
อื
สร้างมา
ม
จับผิดเลยเนี่ยว่าจะมีอะไรเพิ่มมาบ้างไหม
ไว้เพื่อเธอคนเดียวเท่านั้
ฉากอะ
อืม
นรู้สึกเหมือนฉันหรือเปล่า
น่าจะมีแต่หวานหวาน
เราจะได้ใกล้กันมากกว่านี้รู้ไหมว่าความรักเดินทางไวกว่าแสงต่อให้ระยะมันจะไกลเท่าไรก็
ไอ้ยา เสียงเขาเหมาะกัน
ไป
อืม
ถึงเธอไม่ว่าที่ใด
อุ้ย
ห่างแค่ตัวไม่ใช่ใจ
เราได้เห็นซีนใหม่ๆแล้วเนี่ย
แต่อยู่ดาวดวงไหน
อันนั้นคือซีนใหม่ๆใช่ปะ
เออ
ก็ไม่กลัว
แต่ถ้านั้นซีนใหม่จริงเหมือนตามองเห็นนะ
ก็อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รับรู้ด้วยใจเธอโคจรอยู่ที่ใดแต่ยังคิดถึงทุกนาทีเพราะคำว่ารักใช่ไหมดึงดูดใจให้เราขยับเข้าใกล้กัน
เออ
น้องพี่แบบเป็นยิ้มตาสระอิพร้อมแก้มมากเลยอะ
ถึงจะเป็นดาวพลูโต ก็ไม่ได้ไกลเท่าไร
แก้มสระอิตาสระอิ
โอ้โห
โอ้
ย
โอ
อื้ ม
เฮ้ยอันนี้ดี
ลูกเมื่อกี้เหมือนทนายสาวแบบ
รู้สึกถึงเธออยู่ในทุกครั้ง
จริงอะ
ยิ่งเห็นแค่ภาพเธอแม้ตอนหลับตาฝันที่เคยพบเจอ กับเรื่องเลวร้ายก็ผ่านไปเพราะเธอ เคยรู้ไหมว่าความรักเดินทางไวกว่าแสงต่อให้ระยะมันจะไกลเท่าไรก็ไปถึงเธอไม่ว่าที่ใด ห่างแค่ตัวไม่ใช่ใจ ใอยู่ดาวดวงไหนก็ไม่กลัว ก็อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รับรู้ด้วยใจจะโคจรอยู่ที่ใดแต่ยังคิดถึงทุกนาทีเพราะ
แต่รับ <laughs> กำลังกำลังฝึก ไม่แต่ถ้าเพลงเยอะก็แฟนมีตต้องมาแบบ
ก็เป็นไปได้
คำว่ารักใช่ไหมดึงดูดใจให้
เนาะมีตคู่
อืม
เราขยับเข้าใกล้กันถึงจะเป็นดาวพลูโต
แต่เพลงนี้เราได้ยินบ่อยในซีรีส์อะ
ก็ไม่ได้ไกลเท่า
เออ
เราจะแบบว่าร้องแบบได้
ไหร โอ้ แล้วสักวันหนึ่งฉันและเธอจะพบกันอย่างที่หวังเฝ้ารอคอยด้วยใจ ที่มีเธอข้างใน วันนั้นมันคงจะไม่เป็นแค่ ฝันอาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รับรู้ด้วยใจจะโคจรอยู่ที่ใด
ว้าว
แต่ยังคิดถึงทุก
อุ้ย สวยมาก
แต่เรื่องนี้ฉากเขาสวยเยอะ
นาทีเพราะคำว่ารักใช่ไหมดึงดูดใจให้เราขยับเข้าใกล้กันถึงจะเป็นดาวพลูโตก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร
อืม
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า
อืม รูปนี้สวยมาก
อุ้ย อันนี้จะเป็นฉากในซีนใช่ไหมเขาจะแต่งงานกันใช่ไหม
พี่ว่าน่าจะสร้างขึ้นมาปะ ว้า
โอ้จบแล้ว
วจบแล้วค่ะ
ดีเพลงดีก็คือได้ยินมาตั้งแต่ในซีรีส์ก็ว่าแบบก็เพราะ
ดีนะ ใช่ใช่ ท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแค่เปิดมาก็คือคุ้นแล้วอะ
อืม ใช่
<laughs> เออ
มันเป็นท่อนที่แบบจำได้ขึ้นใจละ
ใช่เอาร้องจำเลย
ก็อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่ละ
อ่านไม่เห็นได้ด้วยตาก็ รู้ด้วยใจ
ด้วยใจเออ
เป็นไงจำได้
จำได้ทำนองมันติดอยู่ในหัวค่ะ
ไม่แต่ทำนองมันติดจริงติดจริ่งแต่พี่ชอบภาพมากเลยอะแสงอะพี่อะพี่เป็นคนชอบแสงเขียวๆส่วนเวลาพี่ถ่ายรูปอะพี่ก็จะเป็นคนแต่งแต่งรูปให้มันมีความแบบเป็นแสงเขียวๆใช่
ใช อืมอืม อือหือ อือหือ คนเย็นๆเหรออืม
ให้มันแบบมีความแบบเขาเรียกกรีนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเรียกไม่ถูกจำไม่ได้แล้วจริงๆมันมันจะมีชื่อชื่อแบบแสงอะที่แบบว่าเราสามารถเลือกได้อะ
เออเออโอเคโอเคโอเค อืม อ๋อโอเค
เออแต่พี่จำชื่อไม่ได้แต่มันกรีนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
หนู หนูก็ไม่รู้
<laughs> ยูบอกพอดีหนูไม่แต่งค่ะ
ไม่ประเด็นคือแบบมันมันจะมีคำต่อในหัวไงแต่ไม่น่าใช่
เออ เออไม่ไม่จำไม่ได้จริงขอโทษด้วยทุกคนเออจำไม่ได้นั่นแหละก็ชอบพี่เป็นคนชอบแสงเขียวๆแบบเนี้ยมันทำให้ดูแบบสดใสดีสดๆอะไรอย่างเงี้ยเออและเคมีก็ดีอยู่แล้วค่ะ
อ่าโอเค อือฮึ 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 เคมีดีอยู่แล้วค่ะ
เราเราต้องพูดกี่ครั้งหรอน้ำตาลฟิล์มเนี่ยเคมีเนี่ย
คือ ถูก คือแบบว่าจะตัดช็อตไหนมาแล้วก็
เออ
หวานได้หมดอ่ะ
แต่แต่มันก็คนละ mood กับอีกเพลงหนึ่งเหมือนกันเนาะ
อ่าฮะ อันนี้ถูก
อันนี้เขาจะสดใส
ใช่
จะได้เห็นแต่ในมุมความรัก
อือฮึ
ซึ่งเราก็ไม่สามารถเดาอะไรในเนื้อเรื่องได้เช่นเดิม
อันนี้จริง
เช่นเคยคืออย่างอย่างในเพลงเก่าอ่ะ
อืม
พี่ว่ามันยังมีความแบบเออเรื่องเล่าของเจ้าหญิงอ่ะมันยังมีความแบบว่าเอาไปโยงได้เนาะว่าเฮ้ยแบบถึงเขาจะทำขึ้นมาใหม่อ่ะถึงจะมีเป็นแบบพล็อตใหม่อ่ะแต่มันยังมีความแบบดูเกี่ยวๆกันได้อะไรอย่างเงี้ยเออดูเชื่อมเชื่อมอันเนี้ยไม่ต้องเชื่อมหวานอย่างเดียว
อือฮึ อืมอืม อือฮึอือฮึ อืม อืมดูเอามาเชื่อมเชื่อมกันได้ใช่ไหม อันนี้หวานเพราะด้วยตัวเพลงที่แบบว่าน่ารักน่ารักด้วยอย่างเงี้ยอืม
หวานค่ะ อืมเอ้ยแต่ยุ้ยเป็นสายฟังเพลงนี่เป็นไงบ้าง
ใช่
สายแบบว่าดนตรี
มันเป็นเพลงที่แบบฟังยากฟังง่ายแล้วฟังง่าย
ฟังยาวเลย
<laughs> ฟังง่ายแล้วแบบย่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยอืมแบบว่าทำนองที่แบบว่าฟังสบายๆก็ทำให้ติดหูอย่างเงี้ย
เออ อืม ติดหูจริง
ใช่
ก็ว้าวว้าวเหมือนเดิมเนาะโทนเสียงเขาก็ค่อนข้างไปด้วยกันแล้วแบบว่าเพลงก็น่ารักดี
อืมอืมอืม ใช่ อืมอืม
และถ้าเป็นได้จะได้ทำแบบว่าห้าเพลงแบบที่แฟนคลับบอกจริงๆอ่ะเราก็ยังเหลือ
อืม
react อีกสามเพลงเลยใช่ไหม
ใช่ ก็อยากฟังนะเพราะว่าอยากรู้ว่าจะเป็นแนวไหนอ่ะเออ
คือ เออเออพี่อยากรู้เหมือนกันคือเรื่องนี้คือลงทุนหลายอย่างมากเลยนะถ้าทำเพลงห้าเพลงและตัวซีรีส์เองก็ว้าวอยู่แล้วกับปมอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม อืมอืม
น่าติดตามค่ะทุกคน
ใช่
รอละกันเพลงนี้ก็ดีดีมากดีมาก
อืมอีกสามเพลงเราก็จะรอ
ใช่รอรอ
ติดตามว่าจะออกมาตอนไหน
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมา react แหละ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวแฟนๆก็คงมาบอกเองว่าแบบว่ามี
<laughs> ใช่
แบบแฟนๆแบบว่ามาขอแน่นอนนะเชื่อเนาะโอเคก็ support น้องกันไปเรื่อยๆนะคะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะ
อืม อืม ค่ะค่ะ ค่ะฝากด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรานะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยด้วยนะคะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราดูพวกเอ็ม
อืม
วี อะไรเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปดู React Series เต็มๆเนาะ
ถูกถูกถูก
เนาะพลูโตของช่องเรานะคะ
ใช่
โอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า
บายครับ